ส่วนที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ตอนนี้เขาผลักดันการท่องเที่ยวให้เป็นเมืองน่าอยู่น่าเที่ยว ชูเอกลักษณ์เมืองสามธรรม คือธรรมะ วัฒนธรรม และธรรมชาติที่หลากหลายค่ะ รวมถึงการส่งเสริมงานหัตถกรรม สินค้าชุมชน ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
ไหรูปทรงโบราณที่สมาชิกกลุ่มหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาบ้านโค้งสวรรค์ ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู กำลังปั้น ทุบ ตี ขึ้นรูปด้วยไม้ลายกับหินดุ เป็นการปั้นแบบโบราณจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ปั้นเสร็จนำไปเผากว่า สิบ ชั่วโมง ก็ได้ไหที่มีรูปร่างโบราณสวยงาม ทั้งแจกันสังคโลก แจกันตุ๊กตาคอสั้น แจกันทรงประยุกต์ ส่งไปขายยังจังหวัดต่างๆ ปัจจุบันกลายเป็นศูนย์การศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญาและวิถีชีวิต ถือเป็นวัฒนธรรมด้านภูมิปัญญาที่ชาวหนองบัวลำพูภาคภูมิใจ แต่จากช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมามีการปรับเปลี่ยนวิธีการขายด้วยช่องทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้น แต่การปั้นคือชีวิตจึงไม่มีวันไหนที่เคยหยุด
ความแตกต่างนะ ของเราปั้นทุบ ปั้นทุบปั้นมือ ด้วยไม้ลายกับหินดุแล้วจะก่อขึ้นเราไม่เหมือนแป้นหมุนนะถ้าแป้นหมุนแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นแป้นหมุนแล้วก็ปั้นแต่นี้เราไม่เราเรา เราใช้ทุบถ้าเป็นของบ้านเชียงเป็นของโบราณเราต้องใช้ทุบ เราขายอย่างนี้ขายจุดขายของพวกนี้ไม่ใช่เรา เราไม่ได้ขึ้นแป้นหมุน
วัดถ้ำสุวรรณคูหาเป็นสถานที่ติดดาวที่เหล่านักท่องเที่ยวมาเยือนจังหวัดหนองบัวลำพู ต้องมากราบไหว้สักการะพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งเมืองเวียงจันทร์ที่มีความสวยงาม มีโบราณวัตถุให้น่าศึกษา และยังมีถ้ำน้อยใหญ่ให้เที่ยวชม เป็นเส้นทางธรรมะที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงธรรมะ สถานีภูซางที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาจุดเช็คอินแห่งใหม่ในอำเภอสุวรรณคูหา ที่นักเดินทางต้องมาสัมผัสกับความงามของธรรมชาติ ภูเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อนเรียงราย ชมวิวภูเขาตามแนวชายแดนจังหวัดได้ถึงสามจังหวัด อุดรธานี เลยและหนองบัวลำพูที่อยู่ไกลสุดลูกหูลูกตา มีลานกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับธรรมชาติ ท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์อีกด้วย
จังหวัดหนองบัวลำพูในการพัฒนาผลักดันการ ท่องเที่ยวของจังหวัดเนี่ยมันก็จะใช้เครื่องมืออยู่หลายเครื่องมือนะครับในการที่จะจะทำให้ไปสู่เป้าหมาย ที่ทางจังหวัดได้ได้ได้ตั้งไว้นะครับก็ในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับและก็สิ่งอำนวยความสะดวก ให้กับแก่นักท่องเที่ยวนะครับโดยใช้ สามธรรมะนะครับก็คือสามธรรมนะครับก็คือเชื่อมโยงธรรมชาติธรรมะและวัฒนธรรมนะครับแล้วก็อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดเล็กๆที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา มีหลายสิ่งที่น่าค้นหา การเดินทางไม่ยากเพราะมีเขตพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดขอนแก่น อุดรธานีและจังหวัดเลย นักท่องเที่ยวจึงสามารถเดินทางมาสัมผัสกับเอกลักษณ์ของจังหวัด และวัฒนธรรมพื้นถิ่นได้หลายเส้นทางไม่ยากนัก ปกรณ์ จีนันทุยาถ่ายภาพ นันพัฒน์แสนตุ้ม ทีมข่าว เอ็น บี ที North East รายงานจากจังหวัดหนองบัวลำพู